สวัสดีครับ ผมบ่าวหนองครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหนองแล้วครับ มื้อนี้ บ่าวหนองมีความฝันมาเว้าสู่ฟังครับผม ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนำ มีหยังบ่าวหนองก็อยากมาแบ่งปันนะครับเนาะเพื่อหยัง เพื่อได้รับโชคไปนำกันครับผม งวดที่แล้ว บ่าวหนองก็พลาดอีกคือเก่าละครับ เพราะว่า ลงคลิปบ่ทัน หลายคนครับผม แต่ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าคลิปที่บ่าวหนองบ่ได้เว้าก็มีทั้งเข้าและบ่เข้า แต่ว่าบ่าวหนองสิ เอาเลขเฉพาะ ที่เข้านะครับ เอามาให้ฟัง คนเดียวกันที่ให้มางวดวังหัน แต่ว่า บ่าวหนองลงคลิปบ่ทันแต่ก็เสียดายอยู่ครับ แต่ว่า เพิ่นก็ได้รับโชคไปครับ ได้บ่น้อยนำครับเมื่อวาน แปดสาม บางคนก็ถือโต๊ด บางคนก็ถือสามตัวตรง บางคนก็ถือแต่สองตัวล่าง มีหลายคนครับ แต่ว่าบ่าวหนองก็ พยายามจะหาตัวเลขมา เอามาลง ผู้ใดให้เลขมา บ่าวหนองสิฟ้าวเอามาลงให้เบิ่งครับ เขาบ่เขา กับอย่าว่ากัน เพราะว่า ตัวเลขเนาะ อีหยังก็เกิดขึ้นได้ ขนาดผู้ใดว่าเก่งๆผู้ใดว่าดังๆ เลขบ่เขาก็ยังมี ก็ยัง เบิ่งอยู่คือเก่าเนาะครับเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้บ่าวหนองคือเก่าเนาะครับเนาะบ่าวหนองก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนคือเก่า ฝันตัวนี้ของลุงเสิร์ชครับโอ้ลุงเสริม ฝันลุงเสริม งวดที่แล้ว เพิ่นฝัน เพิ่นถือโตดครับผม เพิ่นซื้อ สะไอแปดสามห้า เพิ่นซื้อแปดสามห้า เพิ่นได้โตด แต่ว่า ในความฝันนั่น เพิ่นว่าเพิ่นฝัน เกี่ยวกับอีหยังดอกบ่าวน้องก็จำบ่ได้แต่หูแต่ว่าเพิ่นเขียนตัวเลขมาให้แปดสามห้า เพิ่นก็ได้โตดครับ แต่ว่า งวดนี้ครับ เพิ่นฝันฝันมื้อคืน ฝันคืน มื้อนี้ก็บ่าวน้องก็เอาความฝันมาเว้าสู่ฟัง เพิ่นฝันว่าหยัง เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ ไปกับหมู่ครับผม บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปไสกัน แต่ว่าฮู้ว่า ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปกับหมู่ หมู่กระซิบบอกหู ข้างหู ว่ามึงซื้อเลขตัวนี้เด้อหมู่ว่าซั่น แต่ว่าหมู่ที่บอกนั่น เพิ่นตายไปแล้วครับ หมู่เพิ่นน่ะ ที่ตายไปแล้ว มาบอกเลข นั่งรถเพิ่นว่ามานั่งรถมอเตอร์ไซค์กับเฮา กอดแอวเฮาบักแหนหนึ่ง เฮาก็ ตกใจคือกันเด้เพิ่นว่า กอดแอวเฮา แล้วก็กระซิบข้างหูเฮา ซื้อเลขในตัวนี้ในเด้อหมู่ มันก็ว่า เลขตัวใดล่ะเสี่ยว อัน ห้าศูนย์ ตัวเดียว ห้าศูนย์ เพิ่นก็ว่ามันแม่นบ่ล่ะ แม่น เพิ่นย้ำแม่น ซื้อเอาเด้อเสี่ยวห้าศูนย์เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่า บัดนี้เพิ่นก็ขี่รถ กำลังสิไปได้ไกลไกลแล้ว มันก็เป็นป่า พอบัด สิหันมาถามอีกเทื่อนึง หมู่เพิ่นก็หายไปแล้วครับ เพิ่นก็บอกแต่เลขเพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นก็มาเขียนเลขให้ เพิ่นก็มาเขียนเลขไว้ ห้าศูนย์ บัดนี้ เพิ่นก็ เลยมาบอกบ่าวหน่อง มาบอกให้บ่าวหน่องฟัง ตอนแรกบ่าวหน่องสิให้เพิ่นเว้าแหละเพิ่นบ่เว้าเพิ่นว่าเว้าให้ฟังแล้วก็ เพิ่นเว้ายาวกว่านี้ครับแต่ว่าอันนี้บ่าวหน่อง เอาแต่ใจความสำคัญมาให้ หมู่มากกระซิบบอกเลขเม็ดเดียวหางเดียวครับ หมู่ที่ตายไปแล้ว ห้าศูนย์ครับ ตัวเดียวเม็ดเดียว ห้าศูนย์ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับมักนำบ่ มักก็ซื้อไว้คันบ่มักก็บ่เป็นหยัง เนาะครับเนาะฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางครับผมเพราะว่า มันก็อีกหลายมื้อกว่าสิฮอด วันที่หนึ่งกันยา เนาะครับเนาะ ก็ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางครับผมเพราะว่าบ่าวหน่องได้เลขมาบ่าวหน่องก็ เลขบ่าวหน่องน่ะมีเป็นปึก ที่สิเอามาเว้าคลิป แต่ว่าสิเว้าทันหรือบ่ทัน <laughs> มันอีกเรื่องนึง เนาะครับเนาะเพราะว่าบ่าวหน่องก็ เฮ็ดงานหลายอย่าง มันก็เลยบางเทื่อก็ เอาคลิปมาลงบ่ทัน สาวแหม่มครับ มื้อวาน เพิ่นถือสามตัวตรงครับ เพิ่นถือ ห้าแปดสามครับ เพิ่นนำเลขงวดนี้มาเพิ่นนำเลขตัวนี้มาสองงวดแล้วครับ นี่งวดที่สาม เขาของเพิ่นอีหลีครับ เดี๋ยว เพิ่นสิให้เลขต่องวดตัวใด เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันครับแต่ สิบ่ได้ลงในช่องบ่าวหน่องนะครับสิลงในช่องสาวแหม่ม บ่าวหน่องก็สิให้เพิ่นลงของเพิ่นเลขของเพิ่น คันผู้ใดอยากรับโชคไปนำกันกะ เข้าไปติดตามช่องสาวแหม่มได้นะครับ เพื่อจะได้รับโชคไปนำกันนะครับเนาะ อ่ะมาว่า <laughs> ลุงบัดนี้ อายุลุงเพิ่นห้าสิบสี่ อายุลุงลุงเสริมห้าสิบสี่ครับ ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เพิ่น ห้าห้าห้าแปดครับ หมู่มากระซิบบอกข้างหู เม็ดเดียว โตเดียว ห้าศูนย์ แล้วก็อายุเพิ่นห้าสิบสี่ เลขทะเบียนรถเพิ่นห้าห้าห้าแปด มีแต่หาเอารถ <laughs> ว่าเนี่ยได้ครับเนาะแต่ว่าเลขงามอยู่ครับ จังไดก็ลองพิจารณาเบิง เบิงไว้เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณนำเพราะว่าบ่าวหน่องกัน มีหน้าที่มานำเสนอนะครับเนาะ คนสิเบิงคลิปหรือบ่เบิงบ่าวหน่องบ่ได้ว่าครับแต่ทะเลมันเข้ามา ทุกคนก็จะเสียใจและก็เสียดายในหลายๆคลิปเนาะครับเนาะ ก็ฝากกดติดตามช่องบ่าวหน่อง กดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่ง เพราะว่าเวลาบ่าวหน่องลงคลิป ก็จะได้เห็น นะครับเนาะ จังใดก็ขอให้ทุกคน โชคดีครับงวดวันที่หนึ่งกันยาหกห้าเดี๋ยวบ่าวหน่องรออาจารย์นิรนามเพิ่นกลับมาจากวัดก่อน พอดีก็ จะได้รอไอ้กบนำนะครับเนาะก็จะได้ลงคลิปนำกันแต่ว่า อาจารย์นิรนามยังบ่ทันมาเลขปฏิทินหลวงปู่สวง ก็เลขกะเขานะครับสี่สอง เดี๋ยวมาตามกันต่อครับงวดวันที่หนึ่งกันยาหกห้าเป็นเลขตัวใดเดี๋ยวมาย้ำกันอีกเทื่อนึง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่โชคและดวงครับ ใส่เงิน แบบประหยัด นะครับเนาะ ซื้อเลขกับพ่อได้รุ่น อย่าซื้อหลายกันซื้อหลาย ซื้อหลายเราถูก เฮาก็ดีใจไปครับแต่คันซื้อหลาย แล้วเลขมันบ่ถูก มันก็เสียให้เฮาถูกใจ จังได๋ก็ เป็นห่วงทุกคนคือเก่าครับดูแลสุขภาพนำไปใส่มาใส่กะระมัดระวังเสียงบ่าวหน่องก็ยัง แหบๆอยู่ เพราะว่า บ่าวหน่องบ่ค่อยสบายครับช่วงหันแต่ว่าก็ยังทำงานให้ เอฟ ซี คือเก่า จังไดก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกห้า สวัสดีครับ